แต้มอยู่ที่ห้า
แต้มนะครับห้าต่อหนึ่งนะครับสแกนงานไลเซิร์ฟ
ของเดี่ยว
เดี่ยวเจาะมาช่องกลางซีแมนไหลเข้าไปน้องออยกดไม่เหลือเอ้าโดนเกี่ยวน้องเก้ายก ลูกนี้กระชอกไปโอ้โหยังไม่เป็นแต้มนะครับ แต้มนะครับหกต่อห้านะครับ
มาดูเกมเสิร์ฟของ
สี่แมนนะเจาะไปหน้าซ้ายมีเป๋ลูกนี้ไหลเข้ามาน้องเก้าเตะสัตยามาติดเกี่ยวซีแมนรับไหลเข้าไปน้องออยหัวเต็มข้อเรียบร้อยเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ แต้มนะครับหกต่อแปดนะครับเกมเสิร์ฟของน้องเดี่ยวเจาะมาหน้าขวาน้องออยยังอยู่นะฮะ ไหลเข้าไปแหลมนิดนึงติดเกี่ยวน้องเดียวยกเข้ามาน้องเก้าว่ายังไงเอ่ยกดเต็มข้อเป็นแต้มนะครับ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสิบนะครับน้องเดี่ยวนะครับ
เดี่ยวสแกน
อัดพลิกเน็ตมาทางด้านของน้องออยลากเล่นเองเตะไปโดนน้องเดี่ยวเกี่ยวได้อย่าไหลเข้ามาน้องเกล้ากดมาไม่เหลือเป็นแต้มนะครับ สิบเอ็ดเท่านะครับพึ่งเกมเสิร์ฟของน้องออยไปหาทางด้านน้องเกล้าเปิดหงายเลขสี่เข้ามาห่าง เตะยามาติดเกี่ยวซีแมนไหลเข้าไปน้องออยเรียบร้อยระเบิดลงนะครับเป็นแต้มนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เอาแล้วครับ ทีมงานสองเกลอครับเหลี่ยมแรกแพ้ไปแล้วครับมาดูเหลี่ยมนี้จะ
มาชมการแข่งขันนะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์นะครับฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานของสองเกลอนะครับหน้าซ้ายเสื้อสีม่วงเป็นทางด้านของซีแมนราชนาวีนะครับแล้วก็หน้าขวานะครับเป็นน้องออยนะครับจากทีมงานของสองเกลอเพชรบุรีนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นทีมงานของสะแกงามนะครับหน้าซ้ายฝั่งที่หันหน้ามานะครับเป็นน้องเดี่ยวสะแกงามนะครับจับคู่กับทางด้านของน้องเกล้าสะแกงามนะครับ เป็นการเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับเกมอยู่ที่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ
ตอนนี้เจ้าข้าว
แต้มนะครับ ทางฝั่งสะแกงามขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งแต้มนะครับจังหวะเมื่อกี้นี้ทางด้านของสองเกลอนี่ไล่มานะครับหนึ่งต่อสองนะครับ
สำหรับซีแมนนะครับเป็นตัวเตะนะครับ
ถือว่าเป็น เกมเสิร์ฟที่ หนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับแต้มนะครับหนึ่งต่อสองนะครับทางด้านของซีแมนหลังเท้าไปนะครับหาน้องเดี่ยวไหลเข้ามาน้องกล้าวกดมาเรียบร้อยนะครับ จังหวะการเข้าทำก็คือลูกเตะเต็มรอบด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านน้องเดี่ยวน้องกล้าวเนี่ยเตะเต็มรอบด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าตัวยกหลักนี่น่าจะเป็นทางด้านของน้องเดี่ยวนะครับน้องก้าวเป็นตัวทำนะครับฝั่งโน้นนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับตัวทำหลักนะครับดูน่าจะเป็นทางด้านของ
แต้มอยู่ที่สอง
แต้มยังอยู่ที่สองต่อหนึ่งนะครับ
ของเดี่ยวสแกนงาน
ดูนะฮะว่าฝั่งนี้ใครเอ่ยจะเป็นตัวทำหลักนะครับระหว่างน้องออยกับทางด้านของซีแมนนะครับ
สำหรับคุณจอนนี่นะครับ
เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่สองในรายการแล้วนะครับ
ไปแล้วนะครับ เหลี่ยมยก
เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางซีแมนราชนาวีได้เสิร์ฟนะครับ
แต้มอยู่ที่
แต้มนะครับหนึ่งต่อสองนะครับ หลังเท้านะครับลูกทำลูกเสิร์ฟ จังหวะนี้ เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
บางบัวชัดเจน
ช่วงต้นเกมก็ยังจูนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับสำหรับทางด้านของซีแมนนะครับ
ไร้สดเสร็จนะครับเจอกัน
สวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีคุณบุคคลสายบุญนะครับเข้ามารับชมนะครับ สวัสดีเพื่อนสอนรามด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ แต้มนะครับสองต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของเดี่ยวสะแกงามนะครับหลังเท้ามาจีหาทางนั้นน้องอ้อยนะครับซีแมนไหลเข้าไปน้องอ้อย เตะแป๊กโอ้โหลูกนี้เตะไม่โดนไม่เต็มข้อนะครับ ทางฝั่งสะแกงามขยับขึ้นนำเป็นสามต่อหนึ่งแล้วนะครับ ตัวทำหลักก็น่าจะเป็นทางด้านของน้องออยนะครับ น้องออยเพชรบุรีนะครับ
ตัวหลีกทั้งสอง
เป็นนักตะกร้อลีกนะครับฝั่งที่หันหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องซีแมนกับน้องออยนะครับ แต้มนะครับสามต่อหนึ่งนะครับเกมเสิร์ฟของเดี่ยวสแกงามทัดหัวเน้นมาได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นสี่ต่อหนึ่งแล้วนะครับเกมเสิร์ฟล้วนๆนะครับเดี่ยวสแกงามนะครับมีเกมเสิร์ฟที่ถือว่าคมนะครับ มาเตะสนามแห่งนี้นี่ ก็ ไฟล่าสุดนะครับก็ได้รับชัยชนะนะครับสำหรับฝั่งโน้นนะครับในเหลี่ยมนี้เลยนะครับ
แล้วครับ
เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อหนึ่งแล้วนะครับสแกงามได้เสิร์ฟนะครับหลังเท้าเข้ามาจอดช่องกลางได้อีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้ตอนนี้นะครับเกมรับมีปัญหานะครับทางด้านของสองเกลอนะครับ โดนเจาะเข้าช่องกลางนะครับจุดเกรงใจนะครับน้ำหนักมันมันพุ่งมาแรงด้วยนะครับ
คู่นี้นะครับ
ขยับหนีออกไปเป็นห้าต่อหนึ่งแล้วนะครับ
ที่ห้าแต้มอยู่ที่
แต้มนะครับห้าต่อหนึ่งนะครับสแกงามได้เสิร์ฟเดี่ยวเจาะมาช่องกลางสี่แมนไหลเข้าไปน้องออยกดไม่เหลือเอ้าโดนเกี่ยวน้องก้าวยก ลูกนี้กระชอกไปโอ้โหยังไม่เป็นแต้มนะครับ กาจะโชว์ซะหน่อยนะครับสำหรับทางนั้นน้องกล้าวนะครับ
เองเนี่ยว่าครับ
เกี่ยวดีแล้วนะครับเกมเตะก็ถือว่าดีแต่ว่ายังไม่ดีพอนะครับ มาโดนขาเข่าทางนั้นน้องออยกระชอกกลับคืนไปนะครับ ยังไม่ให้แต้มนะครับทีมงานสองเกลอนะครับ สวัสดีครับแอดบางบ่อชัดเจนนะครับสวัสดีทางด้านของป๋ากุหลาบด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ แต้มนะครับหนึ่งต่อห้านะครับออยนะครับจีไปหาน้องเดียวหงายเลขสี่นะครับน้องเกล้าคว่ำลงเรียบร้อยนะครับกดลงหน้าเน็ตเลยนะครับ แต้มนะครับห้าต่อหนึ่งนะครับน้องเกล้าขอเสิร์ฟบ้างนะครับ หลังเท้าหวดมานะครับซีแมนรับนิ่งไหลเข้าไปพอดีคำเลยนะครับ สวัสดีน้องนาวินน้อยด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ แต้มนะครับหนึ่งต่อห้านะครับสองเกลอได้เสิร์ฟนะครับ
ราชนาวี วาง
ซีแมนตัดไปหน้าขวานะครับเป็นแต้มนะครับ ลูกเสิร์ฟลูกนี้ไม่ถือว่าหนักนะครับไม่ถือว่าแรงนะครับแต่ว่าเน้นทิศทางนะครับ ตัดลงหน้าขวาสุดของเดี่ยวสแกงามเอาไม่อยู่นะครับขยับมาเป็นสองต่อห้าแล้วนะครับ
แต้ม
แต้มอยู่ที่สองต่อห้านะครับ
เสิร์ฟของซีเมน
สี่แมนนะครับเจาะเข้าช่องกลางน้องเก้าเปิดลูกนี้ห่างเตะลูกนี้ออกนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มสำหรับทีมงานสองเกลอนะครับไล่มาเป็นสามต่อห้าแล้วนะครับ ก็ต้องวัดกันอยู่ที่เกมเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีนะครับ ใครจะออกลูกเสิร์ฟได้ดีกว่ากันนะครับ ตามหลังสองแต้มนะครับสองเกลอ สามต่อห้านะครับ
ซีแมนเสิร์ฟ
สี่แมน
โค้งมา
ตัดยอดไปเข้าช่องกลางน้องก้าวต้องลากเล่นลูกนี้กลางคอเตะคล้องมาดีนะครับ อู้ลูกนี้นะครับถ้าขยับตัวเข้าไปใกล้นิดนึงนี่น่าจะเกี่ยวได้นะครับน้องออยนะครับ
สวยงามครับลูกนี้ แกงามขอเสิร์ฟเองบ้าง
ห้าต่อสามนะครับ อัดหลังเท้ามานะครับสี่แมนรับไหลน้องออยเตะเต็มข้อนะครับ
เต็มข้อรอดเต็มแข้งทีแล้วครับลูกนี้
แต้มนะครับสามต่อห้านะครับ
ที่สามต่อห้าซีเมนราชนาวี
สี่แมนเจาะไปช่องกลางอู้ลูกนี้น้ำหนักพุ่งแรงนะครับเข้าหน้าซ้ายของน้องเดี่ยวด้วยนะครับ ไล่มาเป็นสี่ต่อห้าแต้มเดียวทันนะครับ สี่ต่อห้านะครับ
เกมเสิร์ฟของซีเมนราชนาวี
สี่แมนนะครับเจาะไปลูกนี้ตะก้อลงนะครับ ลูกมันเข้ากลางตัว ไม่ยอมรับนะครับทางด้านของน้องเดี่ยวนะครับ เช็คเส้นพลาดนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จสำหรับทางด้านทีมงานสองเกลอนะครับ กลับมาเท่ากันเป็นห้าต่อห้านะครับ
แต้มเท่ากันแล้วครับ เอฟ ซี
อยากเจอแอดมินครับผมนะครับพี่เจ้เข้ามาด่วนนะครับนอกรอบดีกว่านะครับ <laughs> เพราะว่าน่าจะจบเร็วนะครับสำหรับตะกร้อค่ำคืนนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่สี่คู่เองนะครับ แต้มนะครับห้าต่อห้านะครับสี่แมน ทัดหัวเน็ตไปเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับพลิกแซงแล้วนะครับทีมงานของสองเกลอนะครับ ขึ้นนำเป็นหกต่อห้าแต้มนะครับโอ้ทางด้านของซีแมนออกลูกเสิร์ฟแล้วนะครับ แต้มนะครับหกต่อห้านะครับ
เกมเสิร์ฟของ
สี่แมนนะเจาะไปหน้าซ้ายมีเป๋ลูกนี้ไหลเข้ามาน้องก้าวเตะสัตยามาติดเกี่ยวซีแมนรับไหลเข้าไปน้องออยหัวเต็มข้อเรียบร้อยเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อห้าเลยนะครับ ไหลยาวแล้วนะครับฝั่งทางทีมงานสองเกลอเริ่มจะได้ใจนะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อห้านะครับ
แมน เสิร์ฟ
เสิร์ฟจอเข้าช่องกลางโอ้โหได้อีกหนึ่งแต้มนะครับเกมเสิร์ฟล้วนๆนะครับซีแมนราชนาวีนะครับ มาแล้วนะครับเกมเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟเจาะเข้าหน้าซ้ายของน้องเดี่ยวนะครับ รับไม่อยู่จริงๆน้ำหนักมันแรงนะครับ หนีออกไปเป็นแปดต่อห้าแล้วนะครับ แต้มนะครับแปดต่อห้านะครับสองก็เลยได้เสิร์ฟนะครับซีแมนเจาะไปโอ้ยลูกนี้จะวัดหัวเน็ตอีกแล้วนะครับ เกมเท่าไหร่ครับ เกมอยู่ที่สิบสามแต้มนะครับ ตอนนี้ฝั่งทางสองเกลอขึ้นนำแปดต่อห้าแต้มนะครับ สวัสดีคุณธัญญาด้วยนะครับ
คู่ต่อไปนะครับระหว่างเป็นเดี่ยวเสิร์ฟแรงข้ามหัวนะครับ ที่ปักกับกับเติมเคอรี่นะครับ พบกับสยีบอก
แต้มนะครับห้าต่อแปดนะครับ น้องเดี่ยวนะครับเจาะมาช่องกลางนะครับซีแมนรับไหลเข้าไปน้องออยกดไปโดนน้องเกี่ยวน้อง ก้าวเกี่ยวได้ไหลเข้ามาโอ้เป็นแต้มนะครับเอาละครับขยับไล่บี้มานะครับ หกต่อแปดนะครับนี่นะฮะมีเกมเกี่ยวเหมือนกันนะครับน้องก้าวนี่ขยับมาใกล้โดนเข่านะครับกระเด้งไปแล้วก็จบสกอร์ได้นะครับ เหลือสองแต้มทันนะครับ แต้มนะครับหกต่อแปดนะครับเกมเสิร์ฟของน้องเดี่ยวเจาะมาหน้าขวาน้องออยยังอยู่นะฮะ ไหลเข้าไปแหลมนิดนึงติดเกี่ยวน้องเดียวยกเข้ามาน้องก้าวว่ายังไงเอ่ยกดเต็มข้อเป็นแต้มนะครับ ไล่บี้มาเป็นเจ็ดต่อแปดแต้มเดียวทันนะครับโอ้ตะกร้อคู่นี้ถือว่าสูสีนะครับ
โอ้เรียบร้อยดีครับตรงนี้
โชว์เกมเกี่ยวออกลูกเสิร์ฟด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อแปดนะครับเกมเสิร์ฟของน้องเดี่ยวนะครับจี้มาซีแมนรับนิ่งไหลเข้าไปจ่อหัวเน้นน้องออยกดไปเรียบร้อยดีนะครับ
มันจะเกี่ยวนะครับสำหรับ
อยากเชียร์ขวัญขยี สักใบตาเทาหา หาให้หน่อยครับนะครับป๋ายาวเข้ามาเชียร์เอาเลยนะครับในสนามนะครับ <laughs> เข้ามาด่วนป๋านะครับยังพอมีเวลานะครับ
แต้มอยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับมาดูเกมเสิร์ฟ
แต้มนะครับแปดต่อเจ็ดนะครับซีแมน
ซีเมน วางหลังข้าง
เจาะไปเข้าช่องกลางนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับขยับหนีออกไปเป็นเก้าต่อเจ็ดสลับทีมงานสองเกลอนะครับ นี่นะครับเกมเสิร์ฟเจาะช่องกลางของซีแมนราชนาวีนะครับ
ครับโอ้โหเกมเสิร์ฟมาท้ายเกมจริงครับ
สนามพุทธบูชาสามสิบเก้านะครับจะจัดทุกๆวันศุกร์นะครับคู่นี้เป็นคู่ที่สองนะครับ
แต้ม
แต้มอยู่ที่เก้าต่อเจ็ดนะครับ ซีแมนนะอัดไปหาน้องเดี่ยวได้อีกหนึ่งแต้มโอ้ลูกพุ่งยังกระจรวดนะครับ ขยับหนีออกไปเป็นสิบต่อเจ็ดแล้วนะครับเอาลูกเสิร์ฟไม่อยู่นะครับ
ปวดแฮตทริกอีกแล้วครับ
แต้มนะครับสิบต่อเจ็ดนะครับ
แต้มอยู่ที่ ต่อเจ็ดครับมาดูเกมเสิร์ฟของซีแมนราชนาวี
ซีแมนนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ออกหลังนะครับ
ไม่รู้ครับตรงนี้ครับ
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสิบนะครับน้องเดี่ยวนะครับ
เดี่ยวสแกนนะ
อัดพลิกเน็ตมาทางด้านของน้องออยลากเล่นเองเตะไปโดนน้องเดี่ยวเกี่ยวได้อย่าไหลเข้ามาน้องเกล้ากดมาไม่เหลือเป็นแต้มนะครับ บี้มาเป็นแปดต่อสิบสองแต้มทันนะครับนี่นะครับเกมเสิร์ฟของสะแกงามก็มาเหมือนกันนะครับ
เกี่ยวครับลูกนี้ครับโอ้โห
แต้มนะครับ แปดต่อสิบนะครับ เกมเสิร์ฟของน้องเดี่ยวนะครับ
เสิร์ฟของ
เจาะมาหาน้องออยเปิดฉลับหลังทางด้านซีแมนไล่ไม่ทันได้อีกหนึ่งแต้มนะครับบี้มาเป็นเก้าต่อสิบแต้มเดียวทันนะครับ
ซีแมนไล่ยก
โอ้ได้คนละไม้จริงๆนะครับเกมเสิร์ฟนะครับ
ครับที่
ผัดกันทำแต้มนะครับ ลูกเสิร์ฟเกมรับเกมเกี่ยวพอๆกันนะครับ
เอาละครับ
วันนี้คู่เอกใครครับคู่เอกเป็นคู่ต่อไปนะครับพม่าขวัญกับขยีนะครับเตะกับ
แต้มเก้าต่อสิบครับ
ทางด้านของปลักกับทางด้านของ น้องเตยนะครับเอาละฮะแต้มเก้าต่อสิบนะครับจังหวะหนีน้องออยกดไปไม่เหลือนะครับ คู่ต่อไปเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับจัดให้เป็นคู่เอกในค่ำคืนนี้นะครับ
เชียร์ฝั่งเพชรบ้านครับเสื้อขาวครับ
ทางด้านของน้องออยนะครับขอแก้ตัวขอเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับสิบต่อเก้านะครับ
ต่อเก้าบี
อัดไปหาน้องเดี่ยวนะครับ รับไหลเข้ามาสวยนะครับน้องก้าวกดลงหน้านี้เลยนะครับ
นี่ครับลูกนี้ครับไม่มีสิทธิ์เกี่ยวครับลูกนี้
ฝั่งนี้ต้องพึ่งเกมเสิร์ฟของซีแมนแล้วนะครับซีแมนนี่ก็ ขอพักเอาแรงก่อนนะครับช่วงปลายเกมนะครับ เพื่อลุ้นเฮือกสุดท้ายนะครับ แต้มนะครับ
แต้ม
เก้าต่อสิบนะครับ
ต่อสิบครับมาดูเกม
น้องเดี่ยวนะครับ
เดี่ยว
เจาะมาช่องกลางกระชอกไปนะครับน้องก้าวเปิดเดี่ยวป้อนเข้ามาระเบิดลงนะครับเป็นแต้มนะครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จเป็นสิบเท่าสำหรับทางทีมงานของสแกงามนะครับ
เดือดจริงๆ
แต้มนะครับอยู่ที่สิบต่อสิบนะครับ
แต้มอยู่ที่สิบเท่ากันครับมาดูเกมเสิร์ฟของ
สแกงามได้เสิร์ฟนะครับน้องเดี่ยวเจาะมาหาน้องออยเปิดซีเมนไหลเข้าไป
เดี่ยวแกงาม
ไม่เหลือนะครับ
ฝั่งสองเกลอก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ นอกจากเงินเดิมพันก็มีศักดิ์ศรีครับเป็นเดิมพันครับ ครับมาดูเกมเสิร์ฟของ
แต้มนะครับอยู่ที่สิบต่อสิบนะครับเกมเสิร์ฟของ
ทีมแมนราชนาวี
น้องซีแมนตัดหน้าขวาออกนะครับ ชัยภูมิชัดเจนเอสนะครับสวัสดีน้องต้าด้วยนะครับเข้ามารับชมแจ้งความชัดเจนมาจาก ชัยภูมินะครับ แต้มนะครับสิบต่อสิบนะครับ
เท่ากันครับเกมเสิร์ฟของเดี่ยว
เตี่ยวทัดหัวเน้นมากระชอกน้องออยต้องลากเล่นจังหวะนี้โอ้เตะไม่ทันนะครับ ลากย้อนกลับคืนมานะครับเป็นฝั่งทางสแกงามพลิกขึ้นนำเป็นสิบเอ็ดต่อสิบนะครับ
สามารถใส่ครับ
กลับมานำนะครับหลังจากตามหลังทางทีมงานของสแกงามนะครับ แต่นะครับสิบเอ็ดต่อสิบเกมเสิร์ฟของน้องเดี่ยว
ของเดี่ยว
จี้มาหาน้องออยเปิดซีแมนไหลเข้าไปจ่อหัวเน็ตเรียบร้อยนะครับเตะยัดตัวไปเลยนะครับ จะเตะไม่สู้ต้องฝึก เป็นคนยกแล้วแหละผมนะครับ โอเคนะครับมาแลกยกกันเลยนะครับ <laughs> ทางด้านของโชคบางปูนะครับมาแลกยกกับแอดมินเลยนะครับ
แต้มอยู่ที่สิบ
แต้มนะครับ สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ
คะแนนเสิร์ฟ
เกมเสิร์ฟของสองเกลอนะครับซีแมนราชนาวีจีไปหาน้องเดียว โอ้โหลูกนี้นะครับเปิดไม่ออกแล้วก็ตามไม่ถึงนะครับเป็นฝั่งทางสองเกลอตามตีเสมอเรียบร้อยเป็นสิบเอ็ดเท่านะครับ
เอาแล้ว
แต้มนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ
ที่สิบเอ็ดเท่ากันครับมาดูเกมเสิร์ฟของซีแมนราชนาวี
สี่แมนนะครับจี้ไปหาน้องเดี่ยวรับไหลชูไว้สวยนะครับเตะหายนะครับ
งามบ้างครับ
แต้มนะครับสิบเอ็ดเท่านะครับ
เท่ากันครับสแกงามจะขึ้นแท่นก่อนหรือเปล่ามาชมเกมเสิร์ฟของเจ้าเดี่ยวสแกงาม
เอานะเสิร์ฟมาง่ายนะครับอาศัยว่าเสิร์ฟชัวร์ไว้ก่อนนะครับ สี่แมนโอ้นะฮะลูกนี้น้องออยเตะดีนะครับ
คู่นี้ครับเหมือนป้อนมาให้ฝั่งทีมงาน
เสิร์ฟเป้เสิร์ฟเป้ยังจะดีกว่าลูกเสิร์ฟเมื่อกี้นะครับทางด้านน้องเดี่ยวนะครับหมดเหมือนกันนะครับเดี่ยวสแกงามนะครับ ต่างฝ่ายต่างหมดนะครับเกมเสิร์ฟนะครับ เอานะครับน้องออยนะครับขอเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะครับเพราะว่าซีแมนหมดแรงนะครับ สิบเอ็ดเท่านะครับพึ่งเกมเสิร์ฟของน้องออยไปหาทางด้านน้องกล้าวเปิดหงายเลขสี่เข้ามาห่าง เตะยาวมาติดเกี่ยวซีแมนไหลเข้าไปน้องออยเรียบร้อยระเบิดลงนะครับเป็นแต้มนะครับ ขึ้นแท่นไปแล้วแต้มเดียวเกมนะครับโอ้โห นะครับขึ้นแท่นจนได้นะครับ
เป็นฝั่งสองเกลอครับ
สิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ ต้องพึ่งเกมเสิร์ฟของน้องออยแล้วนะครับ
เกม
สิบสอง สิบเอ็ดแต้มเดียวนะครับเกมไม่เกมจอไปหาน้องเดียวลูกแรกไม่ดีลูกสองไปไหนเตะลูกนี้ออกโอ้เกมนะครับเป็นฝั่งทางสองเกลอเข้าวินไปได้สำเร็จนะครับ
โอ้ครับ
โอ้นะฮะก็ถือว่าพลิกสถานการณ์กลับมาได้นะครับเกมนี้พลิกไปพลิกมาจริงๆนะครับ
ขออนุญาต
ท้ายสุดแล้วสองเกลอนะครับเข้าวินนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ ช่องเฟซของชิดภูพานนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามไว้เวลาแอดมินไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมนะครับก็ขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับเข้ามารับชมใหม่สวัสดีนะครับ